จากคำถามอะไรคือข้อจำกัดของการบินนะครับ ข้อจำกัด เบื้องต้นของมนุษย์ก็คือความกลัวนะครับ ความกลัว เนื่องจากว่าการบินเนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวของผู้คนที่เกิดในอยู่ในโลกใบนี้นะครับ การบินเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัวมาก แต่ท่านจะกำจัดความกลัวได้ก็ต่อเมื่อท่านศึกษาหาความรู้จาก YouTube แล้วก็เข้ามาฝึกสอนในโรงเรียนนะครับ รับการฝึกสอนอย่างถูกต้อง มันจะรู้ว่าการบินไม่ใช่เรื่องยากต่อไปนะครับ เป็นเรื่องที่ง่าย ๆ ที่เด็ก 7-8 ขวบสามารถทำการบินได้ ผู้หญิงบินได้ ผู้สูงอายุ 70 72 สามารถบินได้ แม้แต่ผู้พิการยังสามารถทำการบินได้ ซึ่งความกลัวความสูง หรือกลัวอันตรายก็จะหายไปครับ เมื่อมีความสามารถในการควบคุมร่มหรือเข้าสู่การเรียนเป็นขั้นตอนนะครับ